อันนี้เราก็สั่งมากินอยู่บ้านกันนะคะ จะบอกว่าร้านเนี้ยเราจะไม่บอกชื่อร้านเพราะว่ามันอยู่แถวบ้านกูเนี่ย love การกินไก่มากนะจ๊ะ แต่ที่ love ที่สุดก็คือไก่ย่าง at the bottom chicken นะจ๊ะตูดไก่นี่จ้ะเหล่าปูมาจ้ะแถวบ้านลิลลี่เนี่ยมีกระเทยไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแบบมาดามเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ โลหนึ่ง2 โล
เดินเหรอ
โดยไปค่ะ
ต้องเดินไปอาบน้ำ
ค่ะ
แล้วกลับมาเหงื่อไม่แตกเหรอ
ไปใช่ไหมแล้วก็กลับมาแห้งหมดเลย
<laughs> แต่ที่เขายิงกันนะที่บ้านลิลลี่ยังไงตอนเนี้ย
ตอนนี้เยี่ยอยู่เลยค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยิงเหรอ
เยี่ยทั้งวันดีเสียแม่บอกว่าดีบาวาบ้าสาไปเลยค่ะ
หมู่บ้านสั่น
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ลิลลี่ลิลลี่ต้องสวัสดีเป็นภาษาลิลลี่
เมกลาบา
<laughs> สวัสดีค่ะพบกับรายการอิ่มเอมค่ะลิลลี่พูดดีสวัสดีค่ะพบกับรายการอิ่มเอม
สวัสดีค่ะผู้เกิด อะไรนะคะจำไม่ได้แล้ว
<laughs> อิ่มเอม
อิมเอค่ะ
อิ่มเองลิลลี่อิ่มเอวันนี้นะคะเราไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าวันนี้ฝนตกเราก็เลยสั่งเนี่ยมากินที่บ้านนะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านลิลลี่ที่นู่นลิลลี่จริงๆลิลลี่เป็นคนประเทศอะไร
ประเทศเมียนมาค่ะ
เมียนมาเหรออ้าวแล้วแต่ที่ลิลลี่บอกไม่ใช่เมียนมาคืออะไรลิลลี่เป็นอะไร
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
ค่ะ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงนี่มันไม่ใช่พม่าเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
มันไม่เหมือนกัน
มันเป็นไง
ค่ะ กะเหรี่มันจะมีกะเหรี่ยมันจะมีเยอะมากพอประมาณ4 ซองมันจะมีกระเชกะยากะเยเชประมาณมูยะคาเซมันจะมีเยอะมาก
ลิลลี่ไม่ต้องแรปลิลลี่มันแรปเลยอะแล้วลิลลี่อยู่อะไร
กะเย
อะไรนะ
กะเยกะเยป
กะเย
กะเยกะเหรี่ย
แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าพม่าเนี่ยคนไทยจะบอกว่าชื่อเมืองหลวงว่าย่างกุ้งจริงๆคือเรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะ ยาโก
อะไรนะ
ยาโก
ไอ้มาดิ
ยางกอง
ยาโกไม่ใช่ยากู้ค่ะ
ย่าง ย่าง ไม่ใช่ย่างกุ้งเพราะว่าตอนใหม่ๆมาเมืองกูถามลิลลี่ว่าลิลลี่อยู่ย่างกุ้งลิลลี่ทำอย่างนี้ใส่กูนะ
ยาโก
no ย่างกุ้งค่ะยาเกิลยาเกิลเลย
ยังเกอร์
ที่ลิลลี่อยู่อ่ะอยู่ไกลกับตัวเมืองพม่าปะ
ไกลมากยังไม่เคยไปยาโกเลยค่ะ
อ๋อเหรอลิลลี่ยังไม่เคยไปเลยเหรอ
ไม่เคยไป
อ้าว
ไม่เคยไปกรุงเทพ
ไม่เคยไปกรุงเทพ
ไม่เคยไปค่ะ
อันละ
อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋ออยู่ต่างจังหวัดของพม่าเขาก็เลยเป็นกะเหรี่ยงกัน
ค่ะ
แล้วที่ลิลลี่อยู่อ่ะมีส้มตำอย่างนี้ไหม
ไม่มีส้มตำแบบนี้ไม่มีค่ะ
นี่อันนี้
แล้วกินอะไรกันอ่ะ
นี่จ้ะ เหล่าปูมาจ้ะ เพราะลิลลี่เป็นคนที่ชอบกินอะไรแซ่บๆมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะวันวันหนึ่งลิลลี่จะกินอยู่แค่สองอย่างเมนูก็คือส้มตำกับอะไร
อ่าชื่ออะไรนะจำไม่ได้นะก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวภาษาที่นู่นเรียกว่าอะไร
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อพอลิลลี่ไม่ค่อยได้พูดภาษาเขาเหรอ
ค่ะ
อ่ะแล้วภาษาพม่ากับภาษากะเหรี่ยงเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะ
ยังไงอย่างเช่นไอ้น้องสอนอ่ะสมมติสวัสดีภาษาพม่าพูดว่า
เมกลาบา
เมงการาบาสวัสดีภาษากะเหรี่ยง
วอลเลเว
ฮะ
วอลเลเว
โรลเบด
วอลเลเว
โอเลเว
มันไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วบอกรักอะถ้าสมมติว่าภาษาพม่าเราจะพูดอะไรบอกรักอะฉัน
ชิแต่
เชอแตม
ชีแต่
ภาษาพม่าเหรอเจ๊แต๋ว
ค่ะ ชิแต่ชิแต่เมืองประเทศ
ชีแต่ ชีแต่
ที่บอก
ชีแต่แปลว่า
รัฐ
รักนะแล้วถ้าภาษากะเหรี่ยงอะ
ค่ะ เอ็น่า
ฮะ
เอ็น่า
แอนนาแล้วลิลลี่มีคนแอนนายัง
ไม่มี
โกหก
ไม่โกหกค่ะ
หนุ่มมันเนี่ย มีหนุ่มเป้า
ไม่มีค่ะ
อันนี้เราก็สั่งมากินอยู่บ้านกันนะคะจะบอกว่าร้านเนี้ยเราจะไม่บอกชื่อร้านเพราะว่ามันอยู่แถวบ้านกูมึงตามสั่งอ่ะมึงก็คงจะไม่จอยอ่ะลิลลี่ขนมจีนของลิลลี่ ส้มตำขาดไม่ได้ก็ต้องมีนี้จ้ะร้านนี้เขาจะมีไก่นี้จ้ะอันนี้คือกูเนี่ย love การกินไก่มากนะจ๊ะแต่ที่ love ที่สุดก็คือไก่ย่าง at the bottom chicken นะจ๊ะตูดไก่คือ I love ไม่ไหว love สุดๆนี่ไว้ตรงนี้ วันนี้เรื่องที่จะเล่านะจ๊ะเราก็จะคุยกับลิลลี่แล้วให้ลิลลี่เล่าเรื่องที่นู่นเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเล่าของเราอะคนก็อาจจะเบื่อแล้วเราให้ลิลลี่มาเล่าของลิลลี่บ้างแถวบ้านลิลลี่เนี่ยยังไม่ต้องเอาตัวพม่าก่อนเอาตัวแค่กะเหรี่ยงอะมีกระเทยไหม
ไม่มีค่ะ
ไอ้มีแบบมาดามไหมเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ๋อจะบอกก่อนลิลลี่จะเรียกเอว่ามาดามเพราะตั้งแต่วันแรกที่ลิลลี่เข้ามาเราจะให้ลิลลี่เรียกเราว่ามาดามด้วยความที่อยากเป็นคุณนายวันแรกที่ลิลลี่มาอยู่บ้านมาดามเนี่ยลิลลี่ชื่ออะไร
ชื่อเคทเวค่ะ
คิวทเว
ค่ะ
แล้วกูอ่ะไม่รู้ว่าคิวทเวจริงๆอ่ะคิวทเวเลยคือจริงคิวทเวคิวทเวแต่จริงๆที่กูได้ยินของลิลลี่คือละทวย กูบอกว่า <laughs> มึงลิลลี่เข้ามาอยู่บ้านกูอ่ะพร้อมกูตั้งแต่วันแรกเลยกูถามว่าชื่ออะไรอ่ะหนูชื่ออะไรลูกละทวยกูได้ว่าละทวยก็ไม่เหมาะแน่ถ้าบ้านกูชื่อมีคนชื่อละทวยมันน่าจะเศร้าไปหมดทั้งบ้านลิลลี่เล่าเหตุการณ์ตอนนี้หน่อยมัธยมลิลลี่เป็นคนยังไง
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่ะ
ทำไมอ่ะ
ชอบเล่ค่ะ
ชอบเล่น
ค่ะ
ชอบเล่นยังไง
ชอบเล่มือแบบที่ตอนประถมชอบเล่มือเรียกว่าอะไรนะ
ยาง
ยาชอบอันนั้นอ่ะ
ลิลลี่ชอบโดนแกล้งมันหรือชอบแกล้งคนอื่น
ไม่ชอบดูแก้ค่ะ
ชอบแกล้งคนอื่นไหมแล้วเคยโดนแกล้งไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยดูแก้
จริงเหรอบ้านลิลลี่เป็นไงลิลลี่เล่าให้ฟังดิเหมือนที่ลิลลี่เคยเล่ามาดามฟังว่าอยู่ตรงไหนอยู่ไกลแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไกลค่ะ
ลำบากไหมตอนที่อยู่ที่นู่นอะ
ลำบากนิดเดียวค่ะ
ลำบากนิดเดียวแปลว่าไม่ลำบากมาก
ไม่ลำบากมากตอนแรกมันไม่มีด้วยนะไฟตอนนี้มีแล้วค่ะ
ไฟ ตอนนี้มีแล้ว
ตอนนี้ที่อยู่ที่สวยยาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในป่า ที่เขาขี่เรียกว่าอะไรนะ ยาอันนั้นไหนเขาเรียกว่าอะไร
ยากู
ไม่ใช่ค่ะ ต้นไม้ <laughs> ต้นยาใช่ค่ะอยู่ในต้นยาต้นป่าอันนาไกลมาก
ต้นยาง ไกลประมาณไหน
ตัวนี้เราก็นั่งหมู่บ้าน
โลไหม
โลหนึ่ง2 โล
เดินเหรอ
เดินไปค่ะ
ต้องเดินไปอาบน้ำ
ค่ะ
แล้วกลับมาเหงื่อไม่แตกเหรอ
ไปใช่ไหมแล้วก็กลับมาแห้งหมดเลย
<laughs>
ไปอาบน้ำมือเสื้อหมดเลยใช่ไหมกลับมาเสื้อว่าแห้งหมดเลยค่ะ
แห้งหมดเลยเอาแล้วขนมอะไรอย่างเงี้ยกินได้ไหมมีอะไรกินไหมขนมอ่ะ
ไม่มีค่ะอยู่ในป่าไม่มีถ้าจะเกี่ยวต้องไปที่มีหมู่บ้านต้องขึ้นไปไกลมาก
จริงเหรอแล้วก็เลยไม่อยากกินขนมเลยเหรอ
ก็อยากกิน
แล้วกินอะไรอยากกินอะไรหวานๆนี้ทำไง
เกวว่ามันจะมีที่น้ำตาแห้วอ่ะเขาเรียกว่ามันจะมีก้อนใหญ่ๆอ่ะที่
คืออะไรพูดไปเลยเลยพูดไปเลยอาบูอาปะสัน
อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่านะที่ทากับข้าว
น้ำตาปี๊บ
น้ำตาปีมันจะมีก้อนมีด้วยใช่ไหมมันจะกินน้ำตาปีแล้วก็ นำรอชามรอว่ะเก็บนี้สองอัน
เหรอ
ค่ะ
ก็คือของหวานนะคือของหวานที่สุดแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ในปาก
อืม อันนี้อร่อยเนาะ อันนี้อร่อยเอาแล้ว อย่างแบบวันเกิดอย่างไง happy birthday กันไหม
ไม่เคยมีค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่มี
วันนี้เกิดวันที่เท่าไหร่
ก็วันที่15ค่ะ
15
เดือน5
15 เดือน 5
ค่ะ
ทุกคนสามารถส่งของขวัญให้ลิลลี่ได้นะคะลิลลี่เกิดพร้อมๆปองเช่ปะ
พฤษภา
เออ
เดือน เดือนประเทศ
อือหือ กูว่าครบสูตรแล้วกินต้มตำก็มากับแมงวันเนี่ย สมมติตอนที่อยู่ที่นู่นน่ะลิลลี่บอกว่าลำบากมากตอนหน้าร้อนของเราปีอะไรวะที่มันร้อนมากอะแต่ลิลลี่บอกว่าไม่ร้อนเท่าบ้านลิลลี่เลยบ้านลิลลี่เป็นยังไงที่นู่นอะ
ที่บ้านหรือว่าที่ยาเพราะว่าที่บ้านร้อนมากมันจะเหมือนหน้าร้อน
ที่บ้าน
นอนไม่ได้เลยร้อนแบบ
มีพัดลมไหม
ก็พัดลมมีแต่ว่าพัดลมว่ามันไม่เย็นมืออะลมร้อนหมดเลยค่ะ
ลมร้อนมันเข้ามา
อืมแล้วพื้นเป็นปูนไหม
คือเปอันนั้นอะ
ดิน
ไม้เหรอ
ไม้ ร้อนมากค่ะพื้นไม้
แล้วอยู่กันยังไงอะพี่น้องลิลลี่มีกี่คนอะ
สี่คนผู้หญิงสองผู้ชายสอง
แล้วแม่ลิลลี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
<laughs>
ผู้ชายค่ะ
เรื่องที่นู่นก็คือแบบก็จะลำบากใช่ไหม ลิลลี่เจอมาดามครั้งแรกลิลลี่รู้สึกยังไงบ้างแบบเดินเข้ามาเจอมาดามครั้งแรกเลย
รู้สึกดีมากดี มาดีใจว่าใจดี
ใจดี
อ๋อ
สวยไหมมาดามวันแรกอ่ะ
สวยมากค่ะ
อ้าวแต่หมายถึงว่าผมอยากรู้ว่า
อืม
พี่ลิลลี่บอกไม่มีกระเทยอะ
อืม
แล้วมาเจอพี่เอ็มครั้งแรก
เออตกใจปะ
เออ
ไม่ตกใจค่ะเพราะว่าเคยเห็นแล้วค่ะ
เรารู้ไหมว่าดามเป็นดารา
รู้ค่ะพี่เราบอกแล้วค่ะรู้
อ๋อพี่ที่พามาบอกแล้วคือตอนนี้ลิลลี่มีใบทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วนะไม่ต้องแบบตกใจนะหมดไปหลายบาทเหมือนกันนะพาไปทำอ่ะมึงหลายหมื่นนะของลิลลี่อ่ะพาสปอร์ตอ่ะ
นานด้วย
อืม ญาติของลิลลี่อ่ะเคยมาเป็นเหมือนแม่บ้านของบ้านเราแล้วก็เหมือนแบบพาลิลลี่มาลิลลี่อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ยี่เอค่ะ
21
ค่ะ
มีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
เคยมีแฟนไหม
ไม่เคยมีแฟนค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยค่ะ
สเปคผู้ชายที่ชอบแบบไหน
ชอบสูงค่ะ
สูงเป็นเป็ดเลยไหม สูงเป็นเป็ดเลยเหรอ
เออไม่เปเปไม่รู้ค่ะ
เป็ดคือสูงประมาณเสาเนี่ยชอบไหม
ไม่ชอบค่ะ
ดาราผู้ชายที่ชอบใครของไทยอ่ะ
ชอบชื่ออะไรนะจำไม่ได้เนาะ
นางชอบดูเป็นไอ้นี่ซีรีส์วายใช่ไหมที่เป็นผู้ชายชอบกันใช่ไหม
อ๋อ ปูเปะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะที่ปูเปะอะปูเปะอะชื่ออะไรนะเมเมเอิร์ธ
มิสเอิร์ธเอิร์ธ
เออเม
นุนิว
ชอบค่ะนุ่น
ชอบนุนิวชอบเอิร์ธชอบใครอีก
เม มันจะมีสองคู่ค่ะเออเมย์ชื่ออะไรนะจำไม่ได้อะ
เดี๋ยวกูถามเอฟก่อนแป๊บนึง
อ๋อซีรีส์เหรอ
เออ คนอะไรชื่อเม็ดลิลลี่
ฮัลโหล
เอฟลิลลี่มันชอบดาราซีรีส์วายชื่ออะไร
บุญเปรมมันชอบทุกคนเลยอะ
บุญเปรม
ค่ะ
อ๋อ
ทำไม
ใครอีก
ไบร์ทก็ชอบ
ไบ
ไบร์ทวิน
ร์ทวิน
ได้ ค่ะ
ใครอีก
เมดเออ
จะไปเจอทำไม
เม็ดเอิร์ธอะไรใครลิลลี่พูดดิ
ที่พี่ลูกแก้วชอบสองคนนั้นอ่ะ
อ๋อ มิกกับเอิร์ธเอ็ม
มิกกับเอิร์ธ GMM แค่นี้แหละมิกกับเอิร์ธลิลลี่คือชอบมากทีเนี้ย มาอยู่กับมาดามอะลิลลี่ต้องบอกว่าอะไรที่มาดามไม่ชอบบ้าง5อย่างเริ่ม
เสื้อเหรอคะ
ไม่อะไรก็ได้ที่มาดามไม่ชอบอะที่แบบรู้เลยว่ามาดามไม่ชอบแน่เลยอะไรเงี้ย แบบถ้าเห็นมาดามจะหงุดหงิดเลยอะไรเงี้ย
จำไม่ได้
ที่แบบไม่ชอบเลยเห็นแล้วแบบหงุดหงิดแน่อะไรเงี้ย
ลิลลี่ต้องรีบแบบ
ต้องรีบทำเลยอย่าให้มาดามเห็นอะไรเงี้ย
ประมาณ
<laughs> ไม่ชอบเลอะ ไม่ชอบอันนั้นอ่ะ ที่เราชิมมาเปีย
ที่ลองชีหมาต้องเปลี่ยนตลอด
ก็ ค่ะก็
อะไรอีก
น้ำหมา
น้ำหมาห้ามแห้ง
ค่ะ
อะไรอีก
แล้วก็ไหว้พระเปียไหว้น้ำไหว้พระ
มาเปลี่ยนน้ำไหว้พระ
ค่ะ
อะไรอีก
ไหว้ที่ชูเนตัวกับข้าวอ่ะ
ห้ามลก
ค่ะ
โต๊ะอะไรนะเขาเรียก
ตัวกับข้าว
โต๊ะกับข้าวห้ามลกอะไรอีกหนึ่งอย่างเร็ว
อ้าว
มีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
แล้วอะไรที่มาดามชอบมากเห็นแล้วมาดามชอบกรี๊ดเลยอ่ะ
ชอบ ชอบส้มตำ
<laughs> ชอบอะไรอีก
ส้มตำแล้วก็ยา
ย
แล้วก็ยาขนมอ่ะขนมยา
ำขนมจีน
ยำขนมจีนแล้วก็ปลากระป๋อง
<laughs>
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ปลาอะไรนะ
เหล้ามาดามชอบนะ
ชอบชอบมาก
มาดาม <laughs> มาดามกินเหล้าบ่อยไหม
ชอบมาก
กินเหล้าบ่อยค่ะ
ถ้ามี7 วันมาดามกินเหล้ากี่วัน
ข้าววะ
<laughs> แล้วสิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้ว่าเอ็มชอบอะไรอีกนะคะไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube เลยค่ะ นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่6แล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะ65 กรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล ดูดิ เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติ1ก้อน250 บาทโปรโมชั่นคือ1ก้อน129 บาทส่งฟรีถ้าซื้อ3ก้อนจาก750เหลือ329 บาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ อ่ะมึงอยากรู้เรื่องอะไรไอเอ็มลิลลี่เกี่ยวกับลิลลี่เลยที่เกี่ยวกับบ้านที่นู่นอ่ะลิลลี่ตอบได้ทุกเรื่องเลย
ลิลลี่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรมันคือประเทศอะไรที่ลิลลี่อยู่อ๋อแบบหมายถึงว่า
พม่าเหมือนกัน
เป็นพม่าเลยใช่ไหม
มา
แต่ว่าแยกออกไปเป็นมณฑลน่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่อยู่จังหวัดกะเหรี่ยง
แล้วทำ แล้วคือเขาก็มีบัตรประชาชนเหมือนกันป่ะหรือว่าไม่มี
มีค่ะมี
มี
ประชาชนพม่าค่ะ
อ๋อ
แล้วที่นู่นอ่ะเวลาสมมติว่าเขาจะจีบกันเขาจีบกันยังไง
จีกับเมืองกาเมื่อที่ไทยเลยนะ
อ๋อ
ค่ะ
เดินมาจีบกันเลย
แล้วผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้แต่ว่ามันน่า
น่าเกลียด
มันน่าเกลียดค่ะ
แล้วผู้หญิงกินเหล้าได้ไหมที่นู่นอ่ะ
กินเหล้าได้ค่ะแต่ว่าที่มันเป็น มีผัวแล้วอันนี้ที่สตรอเบอรี่เกย์แบบมันน่าเกลียดค่ะ
เอ้า
มีผัวแล้วกินได้ไหม
กินได้ค่ะ
ถ้าไม่มีผัวห้ามกิน
กินได้แต่ว่าถ้ากินแล้วมีคนบอกว่ามันไม่ดีแบบนี้แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ยังไงวะมึงออกอะไรมึงรู้เหรอ
ไม่เอ้า feel แบบว่าถ้ากินแล้วอ่ะคือผู้ใหญ่บอกถ้ากินแล้วไม่ดีจะทำแบบ
ก็ห้ามกินเหรอ
ประมาณนั้นกลัวเดี๋ยวจะเสียตัวใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เออแบบถ้าผู้หญิงกินแล้วเมาอ่ะ
แล้วแม่ลิลลี่กินเหล้าไหม กินสุดๆไหม
สุดๆค่ะ
เพราะว่ามี
ไม่ชอบกินเหล้า
มีผัวแล้ว
มีผัว
แล้วลิลลี่ใช้เงินยังไงอะอยู่นู่นอะ
ไม่ค่อยใช้เงินค่ะ
อ้าว จริงเหรอแล้วกินนะ
ค่ะ แม่ซื้อให้แบบนี้ไปเรียนถ้าไม่ได้ไปเรียนไม่ได้เงินค่ะ
ถ้าไปเรียนได้เงิน
ค่ะ
ถ้าไม่ไปเรียนอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
สมมุติว่าถ้าที่บ้านมีกับข้าวแล้วก็ไม่ให้ตาแล้วค่ะ
กูไม่ไปเรียนแล้วอีทั้งนั้นนะ
อยู่บ้านไปเลย
ลิลลี่เคยโดดเรียนไหมแบบไม่ไปเรียนอ่ะ
ไม่เคยค่ะ
ชอบเรียนวิชาอะไรที่สุด
อังกฤษ
อ่ะเรามาลองทดสอบลิลลี่อย่างสีเหลืองในภาษาอังกฤษว่าอะไร
Yellow ค่ะ
<laughs> อ่ะอย่างบ้านเนี่ย
Hot
ฮะ
ค่ะ Hot
ฮอตม้าเฮา
House
อย่าง สีดำเนี่ยอะไร
Black
แดง
จำไม่ได้เลย
สีแดงอะไร
Red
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 เอออะอย่าง good morning แปลว่าอะไร
สวัสดีจอดเช้าใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วสวัสดีตอนกลางวันอ่ะ
ไม่รู้มันสวัสดีแล้ว
ได้อยู่หรือว่าได้
<laughs> เออลิลลี่จบปออะไรที่เรียนอ่ะ
ไม่ถึงป.6ถึงป.4ค่ะนี่ไม่สบายค่ะตอนนั้นอ่ะ
อ๋อลิลลี่เป็นคนนี่เลือดจางเดี๋ยวก็ชอบหอบเพราะเป็นลม กูจะเล่าให้ฟังวันนั้นลิลลี่มาอยู่บ้านกูใหม่ๆเลยช่วงโควิดเนอะตอนนั้นโควิดเนอะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะใครเป็นโควิดอ่ะก็คือจะโดนสาปจะโดนแบบคนไทยด้วยกันในสาปถูกป่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบใครเป็นน่ะต้องแบบเปิดไทม์ไลน์อะไรกันก็ไม่รู้อ่ะกูก็นอนกูก็อยู่ในบ้าน กูว่าทำไมวันนี้ลิลลี่ไม่ออกมาทำความสะอาดบ้านวะนอนอยู่ในบ้านอย่างงี้นอนอยู่อย่างเงี้ย แล้วเหงื่อก็แตกกูว่าเอาอีทำไมวะตอนนั้นก็กลัวเนาะแบบโควิดปะเนี่ยเอาไงดีวะกูก็เลยเอามือปิดจมูกใช่ปะกูแบบลิลลี่เป็นไงบ้างลิลลี่ก็ตัวร้อนกูเอาไงวะก็เลยพาไปหาหมอแต่หมอก็กลัวจะเป็นโควิดเนาะเพราะเราต้องไปแย่จมูกกันอะคนละ 4,000 นะตอนนั้นน่ะที่ไปทำกันอะไปทางบ้านอะแต่สุดท้ายไม่ใช่โควิดเป็นไอ้นี่ตากฝนอะไรของเขาก็ไม่รู้ เขาชอบมากตากฝนเนี่ย อร่อยวันร้านเนี้ย
อันนี้อร่อยอร่อยทุกอย่าง
เนาะแถวบ้านกูเนี่ย แคมป์พืชร้านไม่ได้ว่ะอ่ะมีอะไรจะถามลิลลี่อีกไหม ถ้าไม่มีอะไรถามบิลลี่ไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube อีกรอบนึงมาแล้วจ้าโกโก้เอ็มดีนะจ๊ะคิดถึงโกโก้คิดถึงเอ็มดี1กล่องมี10ซองกินได้10วันจากปกติ1กล่อง590บาทถ้ามาจากคลิปนี้เหลือเพียง1กล่อง299บาทส่งฟรีแต่เก๋กว่านั้น3กล่องกินได้ไปเลยเดือนหนึ่งเหลือ790บาทส่งฟรีไม่ปวดบิดคุมหิวอิ่มนานหวานด้วยยะหวานจ้าถ้าสมมติยังไม่มั่นใจโอ้โหมันจะได้ผลจริงเหรอซื้อไปกิน1กล่องก่อนพี่จ๋าจาก590บาทเหลือ299บาทส่งฟรีแต่ที่เขายิงกันนะที่บ้านลิลลี่ยังไงตอนนี้
ตอนนี้เยียอยู่เลยค่ะ
จริงเหรอ
ทุกวัน
ทุกวันนี้ก็ยิงเหรอ
ยิงค่ะ
ยิงทำไม
ไม่รู้เหยียทั้งวันดีเสียแม่บอกว่าดีบาวะบ้าสาไปเลยค่ะ
หมู่บ้านสั่น
จริงเหรอ
ค่ะ
แล้วเขาลบกันเหรอพม่ากับกะเหรี่ยงตีกันเหรอพม่าจะยึดกะเหรี่ยงเหรอ
จะมาเอาจังหวะกะเหลี่ยแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็คือจะมายึดจะมาเอากะเหรี่ยงไปมารวมกับพม่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วสู้ไหมกะเหรี่ยงสู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้สุดๆเลยเหรอใครเก่งกว่ากันตอนนี้
ตอนนี้กะเหลี่ยค่ะ
จริงเหรอ
พม่าตายเยอะกะเหลี่ยมีจังหวะนั้นเลยใช่ไหมคะประมาณ20คนเนี่ยพม่าประมาณ100คนพม่าตายเยอะค่ะ
จริงเหรอกะเหรี่ยงยิงหมดเลยเหรอ
กะเหลี่ยเก่งมาก
ลิลลี่ว่ากะเหรี่ยงผิดกฎหมายไหมเพราะว่า
ไม่เพค่ะ ก็เป็นคนเหมือนกัน
เป็นคนเหมือนกันเนาะเออจะผิดเรื่องอะไรจริงๆ
ค่ะ
อืม
ผิดไหม
ไม่
ก็
ไม่มีหรอกก็
เจียกะเหลี่ยดูที่ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ต้องบอกว่าอย่างไงนะดูพม่ายีวะต้องบอกว่าอย่างไงนะตั้งแต่สมัยก่อนนานมาก
เปิด
อ๋อเหรอ
ค่ะสมัยก่อนเนี่ย คุกเลียเวลานอนใช่ไหมนอนนานๆไม่ได้ นอนเหมือนแบบถ้าดีเสียนิดนิดเดียวตั้งแต่ละพม่ามันชอบเอามา
แอบแอบมา
ใช่ค่ะแล้วก็ดูยี
อ๋อเหรอ มึง กูจะบอกว่าลิลลี่พูดเรื่องอื่นอะไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยววันหลังว่างอ่ะกูให้ลิลลี่มาเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังอะไรนะลิลลี่นะที่ลิลลี่บอกว่าอะไรที่คนไทยบอกเป็นของคนไทยจริงๆเป็นของพม่าใช่ไหม
ไม่อยู่แพ
ฮะ
ไม่อยู่แพที่ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะ
เมื่ออยู่แพคือใครพระสุพรรณกัลยา
ใช่ค่ะไม่อยู่เขาชื่อไม่อยู่แพ
เมื่ออยู่แพจริงๆเป็นของไทยหรือของพม่า
เขาเป็นโคกเลียค่ะ
เอาเหรอ
มันจะมีด้วยมันจะมีเยอะมากเรียกพูดไม่ถูกอ่ะ
เออเดี๋ยววันหลังมาฟังประวัติศาสตร์กับคุณลิลลี่ดีกว่านี่แหละครูลิลลี่ของแท้มึงเพราะเวลา
เพราะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เออมันไม่เหมือนกันมึงบ้านใครๆก็เล่าอีกแบบนึงถูกป่ะวันนั้นขนาดเราเล่ากันยังไม่ตรงกันเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกได้ประเทศไทยพม่ากะเหรี่ยงลิลลี่จะอยู่ที่ไหน
อยู่กะเหรี่ยค่ะ
อยู่กะเหรี่ยงเหรอ ก็ยังขอเป็นคนกะเหรี่ยงอยู่ ไปกลับไปซะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> มาทำงานที่นี่ก็ภูมิใจไหมภูมิใจคน
เอาคิดถึง
ภูมิใจค่ะ
ที่เป็นคน เมืองลิลลี่เป็นคนที่คุยโทรศัพท์วันหนึ่งประมาณ10,000 กว่าชั่วโมงคุยกับแม่ทั้งวันเลยปะ แม่มั่งคนอื่นมั่ง
คุยกับ เพื่อแม่บ้าเพื่อค่ะเพื่อด้วยค่ะแล้วก็น้องค่ะ
อ๋อแต่ก็ยังคุยกันแต่เขาก็มี Facebook มีอะไรกันนี่ใช่ป่ะแต่ตอนที่เขายิงกันตอนนั้นน่ะเขาปิดสัญญาณใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ตอนนี้ติดต่อได้เลยค่ะ
ก็ปกติที่นู่นก็มี Facebook มีอะไรปกติ
ค่ะ
ลิลลี่แล้วลิลลี่คิดว่าจะอยู่กับมาดามอีกนานไหม
น่าค่ะ
อยู่ไปเลยเหรอมาดามดุไหม
ไม่ดูค่ะ
ใครดุสุดที่สุดในบ้าน
พี่เอ
พี่เอฟเหรอ
ค่ะ
พี่เอฟจะดุเรื่องอะไรบ้าง
ชอบลิลลี่ชอบลือค่ะ
ชอบลืมสุดๆแล้วโทรศัพท์เนี่ยแตกกี่เครื่องแล้วตั้งแต่มาดามซื้อให้เนี่ย
คือเนื้อหน้าจอแตกค่ะมันหลุดออกมา
ลิลลี่รักใครสุดในบ้าน หมา
มาดาค่ะ
มาดามแล้วใครอีก
เป็นนะนี่
อยู่เป็น
แล้วก็ปอแปง
ปองแปงเมืองลิลลี่ขอน้องกับหมามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมาไม่สบายเนาะแล้วหมอบอกว่าห้ามตากแอร์ห้องลิลลี่อ่ะลิลลี่ไม่ได้อยู่นอกบ้านเหมือนแบบว่าแม่บ้านอะไรคนอื่นนะลิลลี่มีเสื้อผ้าลิลลี่มีเครื่องประดับเครื่องสำอางลิลลี่เยอะไหม
เยอะค่ะ แต่ว่าแต่น้ำไม่เป็น
เยอะมากมึงคือสุดพลังเลยอ่ะในห้องลิลลี่อ่ะแล้วห้องลิลลี่ก็แบบไม่ได้กว้างมากแล้วแอร์มันก็เลยลงห้องลิลลี่มีแอร์มีทุกอย่างแต่ลิลลี่เลือกที่จะปิดแอร์แล้วก็เอาหมาเข้าไปอยู่ด้วยแล้วใครนอนบนเตียง
ปอแป้ค่ะปอแป้ชอบนอนบุเตีย
ลิลลี่ข้างล่าง
แล้วก็
มันหมาอยู่ข้างบน
ให้หมาอยู่ข้างบนลิลลี่ love มากหมาเนี่ยแล้วคิดลิลลี่คิดว่าแบบถ้าโตไปอ่ะลิลลี่จะทำงานอะไรอยากทำงานอะไร
อย่าไปที่ เรียกว่าอะไรนะหยิบผ้า เบอร์พี่คำถามอันนั้นอ่ะ
อ๋อแบบพี่เอื้อเหรอ
ค่ะ
ทั้งตัดชุดอะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาลิลลี่ก็เย็บเป็นนี่ใช่ไหม
เย็บเปค่ะแต่ว่าเย็บไม่ค่อยเปค่ะได้นิดเดียว
อยากได้จักรไหม ถ้ามีจักรทำเป็นไหม
ทับเปค่ะ
อยากฝึก
จักรอย่างเงี้ยแล้วถ้าจักรแบบที่เปิดแบบตืดอย่างเงี้ยเป็นไหม
หรือไม่เคย
ไปลอง
รอค่ะ
มาดามซื้อให้เอาไหม แล้วก็เย็บลิลลี่ก็ทีนี้เย็บ
ผมว่าฝึกได้นะ
ลิลลี่ก็เย็บผ้าด้วยทำผ้าการบ้านทำทุกอย่างไปเลยทีนี้ทำหลายอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวไปรอดูว่าคลิปหน้าเนี่ยลิลลี่จะมาเย็บผ้าโชว์แล้วเป็นรายการลิลลี่อินจากเย็บ
ถ้าชอบ ผมไม่โชว์เลยค่อยๆ
เย็บโชว์เลย
ได้
เนาะ
ค่ะ
อ่ะลิลลี่ฝากบอกทุกคนหน่อยฝากบอกเพื่อนกะเหรี่ยงเพื่อนพม่าเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยฝากให้กำลังใจเขาหน่อยเป็นภาษากะเหรี่ยงเลย
ว่าโอเล อยู่ก็เดว่าก็ปียพูดเดอยู่ก็เดด้วยเนี่ยหมอเอาไว้วันเล่นนอบาฮีฮอเดหมอแต่โลนอบาบาหมอเอาไว้เนี่ย
บ๊ายบาย
ไม่พูดเลย
มึงถ้ามึงฟังไม่รู้เรื่องกูอยู่กับมันกูก็อยู่พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ EP ต่อไปนะคะ อิ่มเอมจะไปแดกอะไรกันหรือจะใครอยากให้ลิลลี่มาอีกมาอยากให้ลิลลี่เล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาเลยจ้ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะ
นี่พูดภาษากะเหรี่ยที่ปมาที่มันจะมีสองอา
มันจะสับสน
ค่ะ
พม่าเรียกแก้วกะเหรี่ยงอาจจะเรียกโก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ที่แขว
พม่าเรียกอะไร
เยแคว
เยเคว
ค่ะ
แล้วก็เรียงอ่ะ
ที่แขว
แล้วไทยอ่ะ
แก้ว
ภาษาอังกฤษอ่ะ
CAT cat ไม่ใช่เหรอคะ
แมวอันนั้นนะ